คือแม่ไม่มีที่อยู่อาศัยค่ะตอนนี้คือไม่มีที่ดูแลลูกค่ะ
แม่เขาบอกไหมฮะทำไมต้องเอามาไว้ห้างทำไมไม่ให้เลี้ยงอยู่ที่บ้านกันเองยังน่าจะปลอดภัยกว่าอะไรอย่างเงี้ยครับ
นั่นน่ะสิตัวผมยังไม่ได้ถามในส่วนของคุณแม่ผมยังไม่เจอผมก็ยังงงเหมือนกันว่าการที่เอามาไว้ที่ห้างเนี่ย มันเป็นเพราะอะไรเป็นเพราะว่าที่บ้านเขาไม่พร้อมที่จะเลี้ยง หรือเขา เอาแบบคิดแบบประเมินนะหรือว่าเขาไม่ได้นอนที่บ้านเลยหรือเปล่านึกออกใช่ไหมครับนะเพราะว่าจากดูสภาพของน้องเนี่ยก็มอมแมมพอสมควรเนาะก็เดี๋ยววันนี้ความจริงมันจะต้องปรากฏทั้งหมดเจอน้องเจอพ่อเจอแม่ เจอบ้านต้องไปดูว่าเขาอยู่ที่ไหน
พ่อก็เอาลูกมาไว้ที่ห้างค่ะ
ครับ แล้วตัวเราฮะ
ตัวหนูก็ไปทำงานค่ะ
ครับ
พอเย็นก็มารับลูกกลับบ้านค่ะ
ให้ตังค์ลูกค่าใช้จ่ายยังไงครับตอนอยู่กินอยู่ที่
กินอยู่ก็แล้วแต่บางวันบางวันก็40-60 บาทเงี้ยค่ะแล้วก็เราก็จะแฟนก็จะเอาข้าวมาให้ลูกเอาน้ำมาให้อย่างเงี้ยค่ะ
อืม มันพอเหรอครับเงินขนาดนั้น
ก็ไม่พอค่ะ
ครับ แล้วใช้เวลากี่เดือนนะอยู่อย่างนี้
น้องมาอยู่ตรงนี้ช่วงประมาณ2 อาทิตย์ค่ะ เพราะตอนนั้นอยู่กับปู่กับย่าค่ะ
อืมเพิ่งมาอยู่ที่ห้างในประมาณกี่วันนะ
อยู่ได้ประมาณ2 อาทิตย์กว่าๆแล้วค่ะเพราะแต่ก่อนนั้นน้องก็ไปๆมาๆขึ้นไปอยู่บ้านปู่แล้วก็มาเล่นห้างแล้วก็ขึ้นไปอยู่บ้านปู่อย่างเงี้ยค่ะ
อืม แล้ว
ทำไมถึงไม่ได้อยู่กับคุณปู่คุณย่าแล้ว
เพราะว่าเจ้าของที่เขาไม่ได้ให้อยู่แล้วค่ะ
เขาให้เหตุผลว่าอะไรอะคะ
เขา
เขาบอกว่าเด็กขึ้นไปเล่นเจี๊ยวจ๊าวค่ะ
อืมเขาทำงานอะไรครับปู่กับย่า
เขาขายอาหารตามสั่งค่ะขายของค่ะ
ก็เลยไปอยู่กับปู่กับย่าไม่ได้
ค่ะ
แล้วที่ห้องก็อยู่ไม่ได้ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะเพราะว่ากลางวันคนเขานอนกันอย่างเงี้ยค่ะเสียงดังเขาก็ไม่ให้อยู่ค่ะ ก็เลยไม่ได้น้องก็เลยไม่ได้เรียนมาสมัครช้า
สมัครช้าแต่ต่างจังหวัดสมัครช้า
โรงเรียนอ๋อเรามา
เพราะว่าต้องรอวุฒิเขาก็มาวันที่30มีนาแล้วพอมาแล้วเหมือนแบบว่าเขาปิดไปแล้ว
อืม
ย้ายมาจากไหนคะ
ปิดรับสมัครไปแล้วย้ายมาจากสระบุรีค่ะ
สระ
อืม ก็คือไม่ทันระหว่างเทอม
ใช่ค่ะ
ไม่ทันสมัครไม่ทัน
ก็ต้องรอปีกำหนดเทอมหน้า
ใช่ค่ะ
อ๋อถึงจะให้เขาเรียนใหม่ถูกไหมคะแต่เรื่องค่าใช้จ่ายในการเรียนของลูกนี่ตอนนี้ติดขัดยังไงบ้างไหมคะคุณแม่
ใช่ค่ะ ตอนนี้แม่ก็มีแพลนเก็บไว้แล้วว่าเกิดจะซื้อชุดนักเรียนซื้ออะไรเงี้ยก็มี
อืม
ก็คือตั้งใจอยากจะให้เขาได้เรียนนั่นแหละ
ค่ะ ใช่เพราะแม่มาติดต่อโรงเรียนไว้แล้วค่ะ
นอกจากอาชีพที่เราทำเสริมมา
ตอนนี้ยังไม่มีค่ะมีแต่
มีอาชีพนี้เป็นอาชีพเดียวเลย
ก็
ใช่ค่ะ
อืม
มีรายได้แค่320ต่อวันเนี่ยนะ
ใช่ค่ะ
อืม
แม่เอาน้องไปไว้ที่ห้างแม่เคยได้รับร้องเรียนจากคนในห้างหรือว่าคนอื่นในพื้นห้างไหมว่าน้องสร้างความวุ่นวายอะไรแบบนี้ไหมครับ
เคยค่ะเคยมีพี่บิ๊กซีเขาบอกว่าน้องอะเสียงดังอะไรเงี้ยรบกวนคนอื่นเขาอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
หลังจากนี้ถ้าลูกไปอยู่บ้านพักเราจะคิดถึงลูกไหม
คิดถึงค่ะ
แต่ก็ต้องทำนะเนาะ
ใช่ค่ะ
อนาคตของลูก
อืมแต่หลังนี้ถ้าเกิดเราสามารถที่จะยืนด้วยขาตัวเองแล้วเราจะรับลูกกลับเหมือนเดิมไหมครับ
รับกลับมาค่ะ
อืม
เอาแนวช่วยเหลือท่านสกหน่อยช่วยไงระยะ